สวัสดีนักเรียนนักศึกษาที่ เรียนออนไลน์ทุกคนนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาสอนในหัวข้อการทำ OverMouse นะครับ ที่เราสามารถทำได้โดย ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ การทำ OverMouse คือการทำให้ PowerPoint ของเรานั้นมีการ อะไรเขาเรียกน่าดึงดูดมากขึ้นนะครับ มี ลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับ ดูตัวอย่างที่อาจารย์จะให้ดูวันนี้นะครับ เช่นสมมติว่าเราทำ OverMouse เสร็จนะครับ ทุกอย่างที่เราได้คลิกไปนะครับ ก็จะมีเสียงมี สีที่เปลี่ยนไปตามที่เราทำ OverMouse ขั้นตอนแรกไม่ยากนะครับ ให้นักศึกษาทุกคนเปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ เสร็จทีนี้ให้เราทำการ เป็นว่างเปล่าเหมือนเดิม นะครับ หลังจากที่เราทำเป็นว่างเปล่านะครับ ขั้นตอนแรกที่เราต้องการสร้างก็คือ ให้เราทำการแทรกนะครับ ในเรื่องของ เชฟนะครับ แทรกตัวไหนก็ได้สักสามตัวนะครับ อ่ะเสร็จทีนี้นะครับ เราก็มีการกำกับตัวเลขเข้าไปในเชฟนะครับ หนึ่ง สอง สาม อันนี้เสร็จไปใน step แรกนะครับ ก็คือว่าเราสร้างตัว shape ออกมานะครับ ให้เสร็จสามตัว ทีนี้จะมีกี่ชิ้นแล้วแต่ครับตามที่เมนูที่เราต้องการสร้างนะครับ เช่นการสมมติว่าต้องการสร้างเมนูประมาณสามตัวนะครับ เราก็สร้างชิ้นออกมาสามชิ้นออกมาด้วยกันนะครับ เมนูที่หนึ่งก็อาจจะเป็นตัวตัวเลขกำกับไว้นี่คือเป็นตัวอย่าง เช่นบางคนอาจจะทำเป็น เมนูที่หนึ่งเป็นข้าวผัดทะเลเนี่ยนะครับ อันที่สองคืออาจจะเป็นข้าวผัดปูนะ อันที่สามคือแล้วแต่เรานะครับ ก็คือเป็นตัวเมนูนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเมนูที่เราเลือกนะครับว่า เราสร้างเมนูกี่ตัวนะครับ สมมติว่าอาจารย์สร้างประมาณสามชิ้นนะครับสามเมนูนะครับ เพราะงั้น ทุกเมนูเนี่ยเราก็มีการทำซ้ำออกมานะครับอาจแต่ก่อนที่เราจะไปทำซ้ำนะครับ ให้เรา ตกแต่งเพิ่มเติมให้เสร็จในสไลด์แรกให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนนะครับ เช่นในการสร้าง พื้นหลังนะครับ การลง background การทำเอฟเฟกต์ต่างๆ ให้แล้วเสร็จภายใน สไลด์แรกเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลง background แป๊บหนึ่งนะครับ สมมติว่าอาจารย์ลง background ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปที่ต้องทำนะครับก็คือให้เราทำการ ทำซ้ำสไลด์ออกมานะครับสักสาม ครั้งนะครับเพราะอะไรเพราะถึง ต้องทำสาม สามครั้งก็คือว่าเราต้องนับเมนูที่เราสร้างไปนะครับว่ามีกี่เมนูนะครับเช่นการสร้างประมาณสามเมนูเนี้ย ก็คือต้องซ้ำต้องทำซ้ำออกมาอีกสามเมนูนะครับสามสไลด์ออกมาวิธีการครับให้เราคลิกขวาไปที่ สไลด์แรกนะครับแล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็ไปที่คำว่า ทำซ้ำสไลด์นะครับอีกสามครั้งนะครับ ก็จะได้รวมประมาณอยู่ที่สี่สไลด์ด้วยกันนะครับ พอได้ปุ๊บเสร็จทีนี้เรามีได้เรามีสไลด์ออกมาประมาณสี่สไลด์นะครับ สไลด์ที่สองเนี่ยเราต้องมีการ ใส่สีเข้าไปนะครับในส่วนของเมนูที่หนึ่ง นะฮะเปลี่ยนสีอะไรก็ได้ครับตามที่เรา ชอบนะครับ เสร็จเมนูที่หนึ่งปุ๊บไปสไลด์ต่อไปครับสไลด์ที่สาม เมนูที่สอง นะครับเมื่อกี้เราทำเมนูหนึ่งเสร็จแล้วก็ตั้งไว้เหมือนเดิมครับแล้วก็ไปที่เมนูสองต่อในสไลด์สามก็เติมสีที่เราต้องการนะครับ สุดท้ายก็ไปที่สไลด์สี่นะครับแล้วก็ไป เมนูที่สามแล้วก็เติมสีเหมือนเดิมครับ เพราะงั้นเราจะได้ประมาณสามสไลด์ที่เป็นสี ที่ไม่เหมือนกันนะยกเว้นตัวสไลด์ที่หนึ่งนะครับที่เรา เอ่อไม่ลงสีไว้นะครับเป็นแบบเดิมอยู่นะครับเพราะงั้น เมนูที่หนึ่งก็คือสไลด์ที่สอง เมนูที่ เอ่อสองสไลด์สามนะครับเมนูที่สามสไลด์สี่นี่คือเป็น ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ step ต่อมานะครับก็คือเป็นการทำตัว เอ่อ mouse over หรือว่า over mouse นะครับก็คือไปที่สไลด์แรกก่อนนะครับ วิธีการไม่ยากนะครับนี่คือจุดไฮไลท์ของเรานะครับไปที่สไลด์ที่หนึ่ง เมนูที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เสร็จทีนี้ไปที่เมนูแทรกนะครับเมนูแทรกแล้วก็ไป กดที่การกระทำนะครับปุ๊บ อ่าตรงนี้นะครับที่นักศึกษาจะมีการลืมนะครับจะจะลืมกันเยอะมากนะครับในส่วนของการทำ over mouse นะครับบางคนไปที่คลิกเมาส์เลยนะครับซึ่งมันไม่ใช่นะให้เราไปที่คำว่าเมาส์อยู่เหนือนะครับมันจะมีสองตัวเลือกให้เราเลือกนะครับจะมีเมาส์อยู่เหนือกับคลิกเมาส์นะครับ ไปที่เมาส์อยู่เหนือปุ๊บเสร็จทีนี้ไปที่คำว่า hyperlink นะครับแล้วก็นักศึกษาก็คลิกไปที่สไลด์ จุดจุดจุดข้างล่างนี้นะครับ กดปุ๊บ เราก็วิ่งไปหาสไลด์ที่เราเปลี่ยนสีเมื่อกี้ของเมนูที่หนึ่งเมื่อกี้อยู่สไลด์ไหน เราก็หานะครับแล้วก็เก็บไว้ กดตกลงนะครับแล้วก็ตกลงตรงนี้จะมีการลงเสียงได้ด้วยนะครับถ้าสมมติว่าอาจารย์อยากจะให้มีเสียงเวลา เสียงที่มันเปลี่ยนก็คือว่ากดไปที่เล่นเสียงแล้วก็เลือกเสียงก็ได้แต่ว่า รอบนี้คือยังไม่ลงสีก่อนนะฮะเรายังไม่ลงเสียงนะครับกดตกลง เสร็จเมนูที่หนึ่งปุ๊บก็คือทำแบบเดิมนะครับจนถึง เมนูที่สาม ทุกเมนูแล้วก็ทุกสไลด์นะครับไปที่เมนูต่อไปแล้วก็ไปที่แทรกครับ ไปที่การกระทำครับเมาส์อยู่เหนือ นะครับแล้วก็สไลด์จุดๆๆอ่าเมื่อกี้สไลด์สองอันนี้คือสไลด์สามต่อเพราะอะไรฮะเพราะเมนูที่สองอยู่ที่สไลด์สามนะครับกดตกลง ปุ๊บ แล้วก็เมนูที่สามครับ เมาส์อยู่เหนือ ปุ๊บ เหมือนเดิมครับ เสร็จทีนี้นะครับเมื่อเสร็จเมนูที่หนึ่งเออเมนูที่หนึ่งถึงสามแล้วก็สไลด์ที่หนึ่ง นะเราก็ไปสไลด์ต่อไปนะครับทำแบบเดิมเป๊ะนะครับสไลด์แรกเราทำแบบไหนฮะตำแหน่งที่ไหนก็ตำแหน่งเดิมนะครับก็คือเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลง เมื่อกี้เราทำที่สไลด์สองก็สไลด์สองเหมือนเดิมครับ กดตกลง คือง่ายๆคือเราทำสไลด์แรกยังไงนะฮะก็คือสไลด์ต่อไปก็คือทำแบบเดิมเป๊ะทุกอย่าง นะครับ อ่า ใกล้เสร็จแล้วนะครับใกล้เสร็จแล้ว ก็กดตกลงครับเสร็จทีนี้ ทำจนครบทุกสไลด์นะครับจนครบทุกสไลด์แล้วก็เสร็จทีนี้เราก็ทำการ เราก็ทำการทำสไลด์ต่อไปนะครับให้เสร็จทีละสไลด์แล้วก็ทีละเมนู นะครับห้ามลืมนะตรงนี้ต้องเป็นเมาส์อยู่เหนือเท่านั้น นะครับห้ามทำเป็นตัวที่เป็นคลิกเมาส์นะครับ เดี๋ยวจะมีการทำคลิกเมาส์ต่อนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงเวลานะครับ สไลด์ที่สี่ครับ ตำแหน่งเดิมครับ ที่เดิมทุกอย่างนะครับยกเว้นตัวตัวที่เป็นเมนูเมนูที่ที่เราจะสร้างตัวที่เป็นเนื้อหานะครับเราต้องสร้างตัวอื่นแทน เสร็จทุกตัวนะครับทุกเมนูแล้วก็ทุกสไลด์นะครับมีทั้งหมดสี่สไลด์ด้วยกันนะครับเพราะงั้นเมนูที่หนึ่งถึงสามก็ต้องมีการทำเมาส์อยู่เหนือทุกปุ่มนะครับตำแหน่งเดิมทุกอย่างนะครับก็คือว่า เมนูที่หนึ่งอยู่ที่สไลด์สอง สาม สี่ ทุกหน้าต้องเป็นสอง สาม สี่หมดเลยนะครับตัวนี้ นะครับ อ่าเสร็จทีนี้ลองกด เอฟ ห้า ดูครับ หรือว่าก็กด Present ปุ๊บ เพื่อดูตัวอย่างว่าที่เราทำเมื่อกี้มันเป็น OverMouse หรือยังอ่ะสังเกตว่าจะมีการเปลี่ยนสีตามที่เรา ทำแล้วนะครับ ก็คือเป็นอันว่าเสร็จในเรื่องของ OverMouse เสร็จทีนี้เราก็ต้องมีการเพิ่มในส่วนของ เนื้อหาเข้าไปนะครับ เช่น เมนูที่หนึ่งจะให้มันไปที่เนื้อหาตัวไหนนะครับ ก็คือต้องมีการสร้างเนื้อหา เพราะงั้นต้องมีการทำ สไลด์ว่างเปล่าออกมาอีกกี่สไลด์ครับสามสไลด์เพราะอะไร เพราะมันมีเมนูทั้งหมดสามเมนู นะครับ ก็ทำเพิ่มอีกสามครับ วิธีการเพิ่มสไลด์แค่เรากด enter ลงมาครับ จะมีอีก สไลด์ว่างสไลด์ว่างเปล่าโผล่มานะครับ สไลด์ห้าเราอาจจะทำเป็นตัวเนื้อหาที่เป็นของ เมนู ที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นของสไลด์ที่ห้านะตั้งไว้ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ เป็นอันว่า เมื่อกดที่เมนูที่หนึ่งปุ๊บให้มันวิ่งไปที่สไลด์ที่ห้านะครับของเมนูที่หนึ่ง ก็ใส่เนื้อหาเข้าไปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเมนูที่สอง นะฮะเหมือนเดิมทำทุก อย่างนี้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะหาเนื้อหาเข้าไปนะครับ อ่ะสมมุติว่าเรามีสไลด์ที่รองรับเนื้อหาไว้ละสามเมนูนะครับเพราะงั้น สิ่งที่เราต้องการทำต่อไปก็คือว่าการทำ Hyperlink นะครับก็คือกดไปที่สไลด์สองครับ อ่า เราจะลงแค่ตัวที่มีสีที่มันแตกต่างจากเพื่อนเท่านั้นนะครับตัวอื่นเราจะไม่ยุ่งเด็ดขาดนะครับ ไปที่สไลด์สองปุ๊บ อ่าแต่ทีนี้ไปที่เมนูแรกครับ แทรก การกระทำครับแล้วก็ เมื่อกี้เราเลือกตัวที่เป็นเมาส์อยู่เหนือนะครับแต่ รอบนี้เราจะเลือกนะครับเราจะติ๊กที่คลิกเมาส์นะครับคลิกเมาส์ปุ๊บแล้วก็ไปที่ สไลด์จุดๆๆเหมือนเดิมนะครับไปที่สไลด์ที่ห้านะครับ เพราะเมนูที่หนึ่งเราตั้งไว้ที่สไลด์ห้านะครับ จบละตัวนี้นะครับแล้วก็ไปที่สไลด์ต่อไปนะครับก็คือเป็นสไลด์สามเมนูที่สอง นะฮะแล้วก็ไปที่คลิกเมาส์นะฮะปุ๊บเหมือนเดิมครับ ทุกอย่างก็คือยังเป๊ะเหมือนเดิมนะฮะ โอเคจบไปที่สไลด์สุดท้าย เนี่ยเออเมนูสุดท้ายนะครับโทษทีครับ แล้วก็คลิกเมาส์นะครับ ก็ เป็นสไลด์ที่ สี่นะครับกดตกลง นะครับจะสังเกตได้ว่านะครับเมื่อเรากด เอฟ ห้า ปุ๊บเนี่ย เมื่อเอาเมาส์ไปชี้นะจะมีตัวเครื่องมือเอ่อเครื่องหมายที่เป็นมือโผล่ขึ้นมานะเป็นอันว่าเราสามารถที่จะ ติ๊กไปได้แล้วนะครับตามเมนูที่เราสร้างไปเช่นติ๊กไปที่เมนูที่หนึ่งครับโอ้ ก็มาที่สไลด์แรกเอ่อสไลด์ของเมนูที่หนึ่งนะครับ แล้วก็วิธีการต่อไปนะครับคือเราจะสร้างตัวที่ที่เป็นปุ่ม Home นะฮะเพื่อที่ว่ามาหน้านี้ปุ๊บเนี่ย จะให้มันกลับไปที่หน้าแรกใหม่เหมือนเดิมนะครับก็คือให้เราไปที่ แทรกนะฮะ ไปที่แทรกเหมือนเดิมครับแล้วก็ไปที่ รูปร่างนะครับนักศึกษาสังเกตว่าข้างล่างสุดจะมีตัวที่เป็น ปุ่มปฏิบัติการนะครับให้เราติ๊กปุ่มที่มีรูปบ้านที่อยู่ข้างในนะครับกดไปปุ๊บ แทรกรูปบ้านมานะครับแล้วก็ อันนี้มันจะถามว่าเมื่อคลิกปุ๊บเนี่ยให้ไปหน้าไหนนะครับให้เราติ๊กไปที่สไลด์แรก นะครับค่า default หรือว่าค่าดั้งเดิมของ PowerPoint เนี่ยมันจะ นำพาเราไปที่สไลด์แรกอยู่แล้วนะก็คือกดตกลงครับ เหมือนเดิมครับแล้วก็เราทำการคัดลอกไอ้ตัว บ้านเมื่อกี้นะครับไปใส่ทุกหน้านะ อันนี้เป็นอันว่าเสร็จนะครับในส่วนของการทำ Hyperlink กับ OverMouse นะครับ ลองกดตัวอย่างดูฮะ อ่าเสร็จทีนี้ดูครับ กดปุ๊บ มันจะวิ่งไปที่ที่หน้าแรกนะก็คือสไลด์ที่หนึ่งแล้วก็ลองกดไปที่เมนูที่สาม กดไปนะฮะกดไป นะครับเมนูที่สองเนี่ยแล้วก็ กดที่บ้านครับเนี่ยจะวิ่งไปเหมือนเดิมครับ อ่าสไลด์นี้เรายังไม่ทำแน่เลยแป๊บหนึ่งนะครับ คลิกเมาส์แล้วก็ไปที่ โอเคนะครับให้เราไปที่สไลด์ จุดๆตัวนี้นะครับเมนูที่สาม สไลด์เจ็ดโอเคครับ กดไปที่ตัวนี้ใหม่ก็อันนี้โอเคครับแล้วก็กลับไปที่บ้านใหม่ นี่เป็นอันว่าเสร็จนะครับในส่วนของการทำ OverMouse แล้วก็ Hyperlink นะครับ